สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พบกัน วันพุธที่ 14 มิถุนายน 2023 ใน สัปดาห์ที่ 10 นะครับเทศกาลธรรมดา เรานำเอาบท อ่านจากบทเทศถึง หนังสือโยชูวาโดยออริเจนพระสงฆ์นะครับเรื่องการข้ามแม่น้ำจอร์แดนนะครับท่านเขียนไว้บอกว่าหีบพระบัญญัติได้ถูกหามนำหน้าประชากรของพระเจ้าข้ามแม่น้ำจอร์แดนและเมื่อบรรดาพระสงฆ์และเลวีหยุดเดินน้ำก็ไหลกลับและตั้งขึ้น ประหนึ่งว่าเป็นการเคารพต่อข้ารับใช้ของพระเจ้าและเปิดทางให้ประชากรของพระเจ้าเดินข้ามไปได้อย่างปลอดภัยเราคริสตชนทั้งหลายไม่ควรแปลกใจเมื่ออ่านถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ประชาชาติหนึ่งในครั้งกระโน้นเหตุว่าในศีลล้างบาปเราเองก็ได้ผ่านน้ำแห่งจอร์แดน และพระเจ้าได้ทรงสัญญาจะประทานพระพรแก่เรายิ่งใหญ่และสูงกว่านั้นอีกเราได้รับพระสัญญาให้ผ่านไปสู่ฟากฟ้าเลยทีเดียว จงฟังวาจาซึ่งท่านเปาโลกล่าวถึงผู้ชอบธรรม เราจะถูกยกขึ้นไปเหนือเมฆเพื่อจะได้พบพระคริสต์เจ้าในฟากฟ้า แล้วเราก็จะได้อยู่กับพระองค์และผู้เป็นเจ้าเสมอไป ไม่มีสิ่งใดที่บุรุษผู้ชอบธรรมจะต้องกลัวเหตุว่า สิ่งสร้างทั้งสิ้นคอยรับใช้เขาอยู่แล้วจงฟังพระสัญญาของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งกล่าวแก่ผู้ชอบธรรมผ่านทางประกาศกว่า เมื่อท่านเดินผ่านกองไฟเปลวไฟจะไม่เผาผลาญท่าน เพราะ เราเป็นพระเจ้าของท่าน เราจึงเห็นว่าบุรุษผู้ชอบธรรมสามารถไปได้ทุกหนแห่งด้วยความปลอดภัยและสรรพสิ่งก็คอยรับใช้เขาตามควร ดังนั้นท่านต้องไม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นเพราะเฉพาะในโบราณกาลและจะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแก่ท่าน ผู้กำลังฟังเรื่องราวนี้อยู่อันที่จริงสิ่งทั้งหมดนี้เป็นจริงขึ้นมาในตัวท่านเองด้วยวิธี ลึกลับเมื่อท่านได้ละทิ้งความมืดแห่งการเคารพพระเท็จเทียมและก็ตือรือร้นที่จะเข้าใจพระบัญญัติของพระเจ้าท่านก็เริ่มเดินทางออกจากอียิปต์แล้ว เมื่อท่านอยู่ในจำนวนผู้สมัครถือศาสนาเริ่มนอบน้อมต่อกฎของศาสนจักรท่านก็ได้เดินข้ามทะเลแดงมาแล้ว เมื่อท่านหยุดแต่ละแห่งในการเดินทางผ่านทะเลทรายท่านอุทิศเวลาของท่านบ้างเพื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าพางมองดูหน้าโมเสสซึ่งเผยให้ท่านเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เมื่อท่านเข้ามายังน้ำฝ่ายจิตแห่งศีลล้างบาปมาต่อหน้าพระสงฆ์และสังฆานุกรท่านได้รับคำสอนให้รู้ถึงข้อลึกลับยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ท่านเองก็จะเดินข้ามแม่น้ำจอร์แดน อาศัยสังฆกรรมของพระสงฆ์ ท่านจะเข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาที่ซึ่งพระเยซูเจ้าจะรับภาระเป็นผู้นำท่าน ต่อจากโมเสส ในการเดินทางใหม่นี้จงคิดถึงสัญลักษณ์ฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระเจ้าน้ำทะเลได้แยกออกเพื่อท่านอย่างไรน้ำ ในแม่น้ำได้หยุดนิ่งอย่างไรท่านจะหัน หามันและพูดว่าทะเลเอ๋ยทำไมเจ้าจึงกระจัดกระจายแม่น้ำจอร์แดนเอ๋ยทำไมจึงไหลกลับภูเขาเอ๋ยเหตุใดจึงกระโดดเหมือนลูกแพะ เนินเขาเอ๋ยเหตุใดจึงโลดเต้นเหมือนลูกแกะแล้วท่านจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสตอบว่า แผ่นดินสั่นสะเทือนต่อพระพักตร์พระเจ้าต่อพระพักตร์พระเจ้าของยาโคบผู้ทรงเปลี่ยนหินให้เป็นสระน้ำเปลี่ยนหินเหล็กไฟให้เป็นน้ำพุ ครับพี่น้องก็เป็น บทเทศ ของ ท่านออริเจนพระสงฆ์หนังสือในจากท่านก็เอามาจากหนังสือโยชูวาในพระธรรมเดิมนะครับก็มาอธิบายนี่จะเป็นเรื่องราวของ สมัยโบราณที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงดูแลชาวอิสราเอลประชากรที่พระองค์ทรงเลือกสรร โดยให้มีผู้นำโดยให้มีผู้ดูแลจะเป็นโมเสสจะเป็นประกาศกจะเป็นบรรดา กษัตริย์หรือว่า ผู้ที่ ปกครองดูแลนั้นก็ให้พวกเขานั้นจะได้ รอดปลอดภัยแต่เวลาเดียวกันก็ ให้เขาได้ซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้านั้นเป็นสำคัญ ในพระธรรมเก่าเราจะเห็นจะเน้นถึงความเชื่อถึงความซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์ต่อพระเป็นเจ้าเป็นสำคัญและพอมาถึงในพระธรรมใหม่นะแน่นอนนะถึงพระธรรมใหม่ก็คือเราก็ได้ข้ามจากทะเลแดงนะข้ามจากการเป็นทาสข้ามจากการ เป็นคนบาปเป็นอะไรนี่ได้รับการกอบกู้จากพระเยซู โดยศีลล้างบาปโดยคำสอนโดยองค์พระเยซูเจ้าเองที่พระองค์เสด็จมาในโลกนี้และก็มา สอนมาเป็นแบบอย่างแล้วก็ทรงนำชีวิตของเรานะประทับกับเรา จะเป็นการส่งมาด้วยพระจิตเจ้า ที่เราฉลองไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องในชีวิตการเป็นคริสตชนของเราความจริงมันไม่ได้ ลึกลับซับซ้อนใดๆมันสำคัญอยู่เพียงแต่ว่าเรามีความเชื่อมั่น ในพระเป็นเจ้าเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้า และเชื่อมั่นแล้วประพฤติปฏิบัติตน ตามความเชื่อของเรา ในพระองค์มันออกมาเป็นกิจการต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร บอกว่ารักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องเราอยู่กับเพื่อนพี่น้องอย่างไรเราทำดีกับเพื่อนพี่น้องอย่างไรเราช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันอย่างไรนะเริ่มต้นจากตัวเราจากครอบครัวจากเพื่อนบ้านและเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเราได้รับพระราชทานรับพระพรจากพระองค์เจริญชีวิตและเป็น ลูกที่ดีของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด